มาดูเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เป็นห่วงเชื่อม หูเชื่อมเหมือนกันนะครับ ปี 2465 หลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัด หนองควงนะครับ เมืองแบบเพชรบุรีนะครับเมืองเพชรบุรีนะครับปี 2465 นะครับนี่ก็เห็นบอกว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ แต่ถ้าเรามองไปปุ๊บในเหรียญนี้เราจะเห็นว่าชายจีวรนะ ด้านล่างนี่จะคมชัดมากนะครับครูบาอาจารย์ ครับสังเกตไหมครับ ว่าชายจีวรหลวงพ่อที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะชัดกว่าทุกจุดนะครับครูบาอาจารย์ ชัดเจนมากนะครับ ดูครับครูบาอาจารย์ ชายจีวรช่วงล่างหลวงพ่อนี่จะคมชัดอย่างมากๆเลยนะครับนี่ก็คือหลวงปู่เอี่ยม วัด หนองควงนะครับ หนองควงวัดหนองควงเลยนะครับ เมืองเพชรบุรีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญยุคแบบ เป็นเหรียญที่แบบหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ เหรียญรุ่นนี้แบบดูหน้าตาหลวงพ่อดูให้ดีนะครับเมืองเพชรนะครับบุรี ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับเหรียญว่ามีน้อยอะไรผมก็มีแค่เหรียญเดียว เพื่อจะได้แบบเป็นองค์ครูให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษา กันนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน หลวงปู่เอี่ยม วัด หนองควงนะครับเมืองเพชรบุรีนะครับ เมืองแบบ วงการนักเลงก็เมืองนี้ท่านก็ถือว่า โอ้ไม่อยากจะพูดนะครับท่านแบบมีแบบ ชื่อเสียงในเรื่องพวกนี้อยู่ไม่น้อยแล้วก็มี เกจิอาจารย์ในจังหวัดนี้นะ แบบ ส่วนมากจะ เหนียว <laughs> เมืองนักเลงนี่ <laughs> หลวงพ่อแต่ละองค์มักจะเหนียวอยู่ยงคงกระพันนะครับ แบบ แรงมาทางเหนียวนะครับแล้วก็โชคลาภอะไรต่างๆนะครับ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัด หนองควงเมืองเพชรบุรีนะครับครูบาอาจารย์ปี 2465 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแบบ รู้สึกจะเป็นแบบ รุ่นแรกนะครับ65นี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นปี65นี่ ไม่ใช่เป็น แบบ ลงถัดมาก็ถัดมาก็จะเป็นรุ่น2รุ่น3แต่อันนี้เห็นบอกว่าเป็นรุ่นแรก ครับแต่เราจะเห็นช่วงชายจีวรของหลวงพ่อนี่โหคมชัดมากนะครับ ถ้าจะยึดตำหนิผมก็ไม่ได้ยึดอะไรเรื่องจุดอะไรต่างๆผมยึดแต่ว่ายึด ตรงที่ชายจีวรหลวงพ่อเนี่ย จะคมชัดอยู่ด้านล่างนี่ค่อนข้างจะ ชัดมากๆนะครับครูบาอาจารย์ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูกันหลวงปู่เอี่ยมวัด หนองควงเพชรบุรีจังหวัดเมืองจังหวัดที่แบบ มีพระที่แบบ อยู่ยงคงกระพันนะครับ โดยเฉพาะหลายๆเกจิที่อยู่ในเมืองนี้ก็จะเน้นมาในทาง เหนียวนะครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับหลวงปู่เอี่ยมนี่ก็เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นเมืองที่แบบ มีชื่อเสียงในเรื่องแบบ ทางอยู่ยงคงกระพัน <laughs> พูดง่ายๆนะครับครูอาจารย์ต้องขอโทษด้วย <laughs> ก็พูดตามความจริงที่ฟังเขามาแล้วครับเพราะว่าผมก็เกิด ในยุคที่หลังๆก็นักเลงก็ไม่ค่อยแบบ ตอนเด็กๆก็ เป็นยุคนักเลงเหมือนกันนะครับได้ข่าวว่าเป็นนักเลงอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้อยู่บ้าง ครับ แต่ว่าผมก็ก่อนปี500นี่ก็อายุก็ ตอนนั้นยังเด็กอยู่นะครับ ในวงการนักเลงนี่มีชื่อเสียงมากนะครับ ตอนเด็กๆแต่ตอนหลังๆก็สน.คุมหมด <laughs> ถ่ายทอดถ่ายทำกันให้ดูหลวงปู่เอี่ยม วัดหนองควงครับปี2465รุ่นแรกนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูสภาพเหรียญก็เป็นอย่างนี้แท้เกอะไรยังไง ผมก็บอกของผมแท้ผมถึงได้ถ่ายนะครับไม่รู้อาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามให้ด้วยนะครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนครับถือว่าเป็นวงการที่แบบ พระหายากก็มีน้อยก็ถ่ายน้อยมีมากก็ถ่ายมากครับ ขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับ